มันเป็นยังไงเหตุการณ์ไหนลองเล่าให้ฟังหน่อย
ก็ประมาณ4 ทุ่มหนูเข้าไปในร้านก็เข้าไปนั่งกินปกติค่ะหนูก็เต้นอยู่หน้าร้านกับซีแล้วทหารเกณฑ์เขาก็มาเต้นด้วยค่ะหนูก็เต้นประมาณว่าเต้นยกแขนขึ้นแล้วเขาก็เอามือด้านขวา ช้อนใต้แขนแล้วก็จับหน้าอกค่ะ
แล้วตอนนั้นทำยังไง
หนูก็เดินกลับโต๊ะค่ะ ไปบอก พี่ ทิว
บอกพี่ทิวซึ่งเป็นเพื่อนกับผู้ตายนะเป็นเพื่อนกับเบียร์นะไปบอกทิวว่า
บอกว่าเขาจับหน้าอกหนูพอร้านปิดหนูก็ออกไปนั่งตรงข้ามร้านรอเพื่อนมารับกลับค่ะแล้วจากนั้นก็มีเรื่องกันอยู่หน้าร้าน
อันนี้บริเวณหน้าผับที่มีเรื่องชกต่อยกันถูกไหมฮะ
ใช่
แล้ววิ่งไล่ตามกันแบบนี้
ค่ะ
หลังจากนั้นทางฝั่งของตัวเบียร์ผู้ตายเองขึ้นมอเตอร์ไซค์กระบะคันนี้ขับตามเลย
ต่อมาก็คือรถกระบะคันนี้ได้ขับตามแล้วก็จากกล้องวงจรปิด ที่ได้มาทั้งหลายก็คือรถยนต์กระบะคันนี้ได้พุ่งชนท้ายรถลูกหนูอย่างแรง
นี่มาแล้วนะ นี่นะขี่มา3คนนี่นะฮะซ้อนมา3คนกระบะมาเร็วมากนะฮะคือเหมือนกับพุ่งมาเห็นผลเลยอ่ะนี่ฮะโอ้โหมาเร็วมากแล้วชนคุณผู้ชมครับดูดิครับประกายไฟ แล้วสิ่งที่เกิดขึ้นเป็นแบบนี้ พอไปถึงโรงพยาบาลเป็นไงแม่
ก็เขาก็ใส่เครื่องช่วยหายใจแล้วอาการสาหัสมากแขนขาหักหมด พอเข้าไปข้างในหนูก็เห็นสภาพลูกแบบ คือไม่ไหวแล้ว ก็เลยบอกว่าให้หมอหยุด เพราะว่าไม่อยากให้น้องเจ็บมากไปกว่านี้
แล้วตอนนี้ที่คุยกับทางพ่อแม่ฝั่งคู่กรณีหรือยัง
ไม่ได้คุยค่ะ
ไม่ได้คุยเลยเขาไม่มาเขาไม่อะไรเลยเหรอ
ล่าสุดที่คุยกันก่อนที่จะส่งสำนวนก็คือเขาบอกว่า ถึงเขาจ่ายเงินเยียวยาตรงนี้มายังไงลูกเขาก็ติดคุก
อุ้ยไอคนที่อนาจารมาจับหน้าอกเราเนี่ยมันยังไม่โดนจับเลยนะคนนั้นน่ะ
ใช่ค่ะ
หนีไปแล้วค่ะ
หนีไปแล้ว
ฝ่ายทหารเกณฑ์หนีทหารไปแล้วค่ะ
หนีทหารด้วย
ค่ะ
โอ้ยบันเทิงเหลือเกินเนี่ยเดี๋ยวเราไปฟังอีกมุมหนึ่ง อีกมุมก็บอกแม่พูดทั้งหมดยังไม่ใช่ข้อเท็จจริงเลยนะแฟนผู้ก่อเหตุชื่อคุณเอเขาอยู่ในที่เกิดเหตุเขาบอกมันไม่ใช่อย่างนั้น
ในเหตุการณ์เลยคือหนูเข้าผับตอนประมาณ4 ทุ่มนิดๆค่ะ แล้วตอนนี้ก็ดื่มเต้นกินกันปกติค่ะ แล้วก็จะมีทางฝั่งของผู้เสียหายที่เป็นผู้หญิง เข้ามาคือเหมือนว่าเข้ามาเต้นชนแก้วกินอะไรกันปกติสักพักหนึ่งฝั่งทางผู้เสียหายเขาก็ได้ตะโกนแล้วทำท่าโบกมือว่ามึงออกมามึงออกมาจังหวะนั้นน่ะ เพื่อนของแฟนหนูที่ชื่อพีเขาเลยวิ่งออกไปแล้วจังหวะที่หนูได้ยินแฟนพูดบอกว่าเอ็งหนีหรืออะไรสักอย่างหนึ่งอะค่ะแฟนหนูก็วิ่งแล้วพอเขาวิ่งมาเขาเกือบจะถึงรถอยู่แล้วค่ะแต่ว่าไม่ถึงเขาถูกรุมทำร้ายตรงนั้นก่อนซึ่งไม่มีใครมาห้ามเลยมีหนูอยู่แค่คนเดียวความผิดก็คือน่าจะเป็นที่หนูด้วยที่หนูตะโกนไปว่าเองหนีเลยเพราะว่าถ้าอยู่ตรงนั้นอะอย่างไรก็คือไม่รอดพอผ่านไปประมาณ 5-10 นาทีอะค่ะก็มีวัยรุ่นอีกกลุ่มหนึ่งขี่รถมาแล้วบอกว่าพี่แฟนพี่เขาได้ขับรถชนรถนะคะพี่อะไรเลยหนูก็เลยให้น้องคนนั้นน่ะขับรถไปส่งหนู แล้วแฟนหนูอ่ะอยู่แค่จากจุดเกิดเหตุ100 ถึง 150 เมตรไม่ได้ออกไปไกลและเหตุผลที่หนูถามว่า ทำไมขับมาจอดตรงนี้ได้เขาได้แค่พูดว่าถ้าเขาอยู่ตรงนั้นยังไงเขาก็ไม่รอดยังไงเขาก็ต้องแย่หนูยอมรับนะคะว่าแฟนหนูชนเขาถึงกับเสียชีวิตหนูแค่อยากลองมองย้อนว่าทำไมถึงจะต้องทำขนาดนี้แฟนหนูซึ่งไม่รู้เรื่องอะไรเลยตั้งแต่แรกแต่แค่เขาผิดที่แค่ชนคนแค่นั้นนะคะ
มันไม่ใช่แค่ชนคนแค่นั้นนะ แต่ไอ้ที่ถอยไปถอยมาเพราะต้องการสะบัดไอ้ตัวซากมอเตอร์ไซค์ให้หลุด
เนี่ยถ้าดู ใช่ค่ะเพราะว่าใต้ท้องรถไม่มีคนแล้วในขณะที่วัยรุ่นอีกกลุ่มหนึ่งที่ส่งหนูเดินเข้าไปหนูยืนยันได้ว่าหนูมองเห็นว่า จะมีคนเจ็บนอนอยู่2 คนแต่เขาไม่ได้อยู่ตรงที่รถแฟนหนูถอย
คุณเดี๋ยวนะคุณไปเห็นตอนนั้นรถอยู่กับที่ไหมฮะ
รถอะคือไปจอดตรงที่หนูบอกอะค่ะตรงที่ตำรวจ
แสดงว่าคุณไม่ได้เห็นตอนเหตุการณ์ที่ว่ารถ มีคนอยู่ใต้ท้องรถถูกไหมตอนนั้นคุณไม่ได้เห็นเหตุการณ์นั้นถูกไหม
ใช่ค่ะ
คุณเอแป๊บนึงนะผมอยากให้คุณเอฟังพยานที่เกิดเหตุเพราะอันนี้เขาอยู่ในที่เกิดเหตุเลย
อันนั้นเขาโดนชนหรือเขา
มันเหยียบอยู่แล้วมันเหยียบอยู่แล้วมันชนมันเหยียบมาแล้วมันก็เหยียบไอ้ทีนี้ลากแล้วมันจะออกไปไงเพราะไอ้รถคันนี้มันอยู่ใต้นั้นมัน
เมื่อกี้พอเปิดเสียงแรกผมฟังเสียงแรกนะเสียงแรกพูดมาเลยบอกว่า
คะ
เขาเหยียบไปแล้วแล้วอันนี้คือตำรวจมาแล้วนั่นคือแสดงว่าเหตุการณ์ที่คุณเอามาให้ดูวันนี้ที่เขาถ่ายมาเนี่ยมันคือคลิปที่เขาได้มีการช่วยผู้ตายเนี่ยออกมาแล้ว จากใต้ท้องรถ คือเหมือนกับรถทับไปแล้วอ่ะแล้วเขาลากเขามาอยู่ตรงนี้ฮะรถพยาบาลถึงมา
ก็อย่างที่บอกค่ะ แม่เป็นฝ่ายสูญเสีย มันไม่สามารถกลับคืนมาได้แล้วแต่การแสดงออกของพวกเขาอ่ะคือไม่มี ยอมรับว่างานศพเขาเอามาช่วยจริง แต่หลังจากงานศพไปจนถึงทุกวันเนี่ย เขาเพิ่งโทรมาหาหนูเมื่อวันที่ออกข่าวคู่กรณีเมียเขาอะค่ะ
เพิ่งจะโทรมา
เพิ่งจะโทรมาตั้งแต่นั้นคือหายเงียบไปเลย
แล้วโทรมาไม่ได้อะไรด้วยโทรมาบอกว่าให้ข้อมูลผิด
ต่อว่าด้วยค่ะ
โทรมาต่อว่าเราว่าให้เราให้ข้อมูลผิด
ใช่ค่ะ แล้วอย่างที่ออกรายการไปมันคืออะไรคะ
ก็เห็นอยู่
หนูอยากเรียกร้องความยุติธรรมให้แก่ลูกหนูหนูไม่ได้ คุยว่าลูกหนูดีลูกหนูอย่างนู้นอย่างนี้คือไม่มีแต่ถามว่าต่อยตีกันแล้วเลิกลากันไป
มันแยกกันไปแล้ว
มันแยกกันไปแล้วค่ะคือหนูเรียกร้องส่วนตรงนี้ว่าทำไมต้องเอากันให้ถึงตาย